โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะ คือเมื่อกี้เราใช้เดทใช่ไหม คือแบบเรา ตุยเลย คือไม่มีอะไรช่วยอะไรเราได้ทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะกลับมาใช้ ตัวโคนะ ถามว่าเราแพ้ตัวอะไรบ้าง เมื่อกี้แพ้โคสองตารวดนะ อีกตาหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าผมแพ้ตัวอะไร ก็ช่างมันเถอะ ก็ลืมกดไอ้โล่อีกนะ ลืมกดโล่ หมายนี้ เออ ได้ยกเว้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอาโล่อีกอันนึง เอา เปลี่ยนโล่เฉยเลย เอามาตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะได้ทอยเบิ้ลได้ทุกคน อ่า เดทตัวนี้น่าจะเล่นไม่ค่อยเป็น เพราะมันเป็นเออว่าแล้ว มันเป็นแบบแจกนะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากหมวกตัวนี้ไปเป็นหมวก หมวกอีกใบหนึ่งนะ ที่ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ถามว่าทำไม เพราะมันมี มันมี อ่า คุมลูก มันมีล็อกเมืองคูณ ซึ่งมันเหมาะกับโครนะ โดนแล้วทุกคน หนึ่งสเต็ปก็คือยังช่วยชีวิตอยู่นะ โอเค ทีนี้เรา เราล้างแมปก่อนนะ อ่า ตาแรกยังไงผมคิดว่ามีโอกาสที่ชนะสูงอยู่นะ เอาดับเมืองมัน เบิ้ลสิบสองไปลูก อย่าเบิ้ลโอเค ที่เราจะตกเมืองตัวเองนะ แล้วก็ลุ้น เขาเรียกว่าอะไร ลุ้นสามอย่าง เออ ลุ้นอีกา ลุ้นโล่ แต่โล่เราไม่ออกไม่เป็นไร ลุ้นรองเท้าไม่ออกอะไรสักอย่างเลยนะเมื่อกี้ อ่า ก็ทีนี้เราก็ ลุยไปเลย เราต้องเบิ้ล เบิ้ลสิบสอง เราจะลองเบิ้ลสองดูก่อนนะ อ่า วาร์ป วาร์ปก็ดูสิแบบนี้ เอาให้เมืองคูณไปเลยนะ เราจะลองเบิ้ลสองดูก่อนนะทุกคน เผื่อจะได้โล่ได้อะไรสักอย่าง อืม ได้ด้วยนะ มาดูว่าได้โล่ไหม ล้างแมปเหรอ เอาขังนางไปเลยนะ ขังลืมไปเลย ขังหน่อยลูก ไม่ขัง แล้วก็เบิ้ลสองไป ทีนี้ยึดเมืองนางไปเลยนะ อีกาออกไหมออก เอาให้ให้มันโดนอีกครั้งหนึ่ง ยังไง ยอมไหมล่ะ ที่จริงไอ้ตัวนี้มันเล่นไม่เป็นเฉยๆนะ ถ้ามันเล่นเป็นมันก็มีโอกาสชนะอยู่ทุกคน เพราะมันได้ทอยเป็นคนที่สามไง เออได้ทอยเป็นคนที่สองสิ ไม่ใช่สาม แต่มันเล่นไม่ค่อยเป็น เอาจะไปไหนก็ไปเลยทีนี้ อ่า เราเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน เปลี่ยนเซตกันนิดหน่อยนะ ผมจะเปลี่ยนจากเข็มหมุดนะ ผมจะไม่เอากันวิกมาแล้วทุกคน เพราะว่า ถามว่าทำไมก็เพราะว่าสมัยเนี้ยบอกตามตรงถ้าเจอฮิลดา ฮันเตอร์พิว แล้วก็ผีเสื้อสมุทรไอ้สามตัวนั้นคือ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรามากใช่ไหม อ๋อ มันทับกันทุกคน ซึ่งเราต้องใช้ไอ้ตัวนี้ มันทับกันนะ ผมกะจะไม่ใช้ ใช้เปลี่ยนไอ้ตัวนี้เป็นอันนี้ดีกว่า ไม่อีกอันนึงเออเปลี่ยนเป็นไอ้นี้ดีกว่า แล้วก็ไอ้หมวกเนี่ยผมขอเปลี่ยนมาเป็นหมวกบิสกิตนะ นี่ไง ทำไมถึงเปลี่ยนเป็นหมวกบิสกิต เพราะมันมีนี่แหละ มีล็อกเมืองคูณ อ่าโคอ่ะ ถ้าเกิดใครตกที่ล็อกเมืองคูณเขาก็คือจะตัดหนังฟ้าไปเลยไง เออ มาดูกันเลย เราก็มาเจอกับโครเหมือนกันนะทุกคน โคของเขาเป็นโครแจกนะ โครแจกกับโครจริงมาดูกัน เมื่อกี้ก็แพ้ให้เดทแบบโคไอเดทนี่เหมือนกันนะ เดทแจก เออ เมื่อกี้ ตาเมื่อกี้คือแพ้เดทแจกหนึ่งตา แล้วก็แพ้โค โคอีกาขาวอ่ะ สองตาเนาะเราตั้งไว้ในหลุมเลยทุกคน เออ เบิ้ลสิบไป ไม่เบิ้ล ไม่ โอ้ไม่เบิ้ล ทีนี้เราก็จะ นี้ เผื่อ เผื่อเราเบิ้ลสองไปไงทุกคน เขามีอะไรบ้าง มีหมวกเกี้ยวนะ มีสาวฮีโร่ที่ไปอวกาศ มีปืนฉีดน้ำ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็สุดท้ายเป็นรองเท้าติดปิดโคสามวันนะ อืม มัน มันมีบัฟนะ มาดูกระต่ายของเรา กระต่ายเราช่วยชีวิตอยู่นะ โอ้ยตกเมืองเราเหรอนั่น อืมมาดูว่าใครจะตุยก่อนกัน เอาเอาเอายังไง เบิ้ลสอง อ่ากระต่ายเราช่วยชีวิตนะทุกคน เบิ้ลสองสิ เราต้องกำจัดนางให้ได้นะเพราะว่า นางมีไอ้ตัวยกเว้นนั่นอยู่ก็คือไอ้ตัวฮีโร่อะไรสักอย่างน่ะ ไปเลยจะไปไหนก็ไป แต่นี้เราเจอกับเดทนะเป็นเดทเวอร์ชั่นเต็มเลยนะ ก็คือเต็มจำนวนเปิดก่อนได้ปุดปูด เปิดก่อนได้ปุดปูดคืออะไร โอเค ไม่ทันอะไรก็ดวงดีเลยนะ ได้โดนโล่ทุกคน เราขอเบิ้ลสี่นะ อืมเป็นอะไรที่ไม่อยากได้เลย เอาไปเสวย ขังไหม ไม่ขังทุกคนน่าเสียดายแต่ว่าก็ตัดอยู่นะ อืมกระต่ายให้ตัดอยู่ ตกที่เดิมได้ไหม อ่าได้อยู่นะ จบ เจอเดทอีกแล้วนะ โอ้แต่อันนี้ไม่ใช่ ตัวเดิมนะทุกคน ทีนี้เราต้องเบิ้ลสิบสองให้ได้นะ ลุ้นลุ้นว่าให้ได้โล่นะ อ่าได้โล่มาแล้วทีนี้เราต้องกดให้ถูกด้วย เพราะว่าอันตรายมาก เบิ้ลสี่ซะด้วย อ่า เรามาตรงนี้ก่อน อ่า แลกเปลี่ยนมาเบิ้ล ทีนี้ถือว่าดีนะ ถ้าเกิดเราโดนเดทเข้าไป เราก็แลกเปลี่ยนมาเบิ้ลไปเลย ห้า หก เก้า ไปเลยทีนี้ กับดัก อ่ะ มาตรงนี้ก่อนทุกคน เรามาอยู่ตรงนี้นะ รู้แหละว่ามันไม่ได้ปลอดภัย แต่ว่ามันดีที่สุดแล้วอะโอเค อย่าวาร์ปนะ นี่ เรากลับว่าให้วาร์ปนะ เนี่ย มันมีอะไรบ้าง มันมีอุปกรณ์เขียนแบบราชาเนรเทศ ไอ้อะไรอีกนะ แล้วก็บัตรเชิญ ฟองสบู่ ไม่ใช่สิของเรา เออ หมวก หมวกหุ่นไล่กา รองเท้าติดปิดครู แล้วก็หมักเพชรนะ คือได้เท่าไหร่เราก็จะกู้นะทุกคน แต่เนี้ย มันถอยหลังไหม อ่า ช่วยหน่อยลูก ช่วยหน่อย ช่วยอีก ช่วยหน่อย อย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่ง ช่วยหน่อย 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 โอเค ช่วยอยู่นะ ยังไง ที่เราเบิ้ล แลกเปลี่ยนมาเบิ้ลเลยนะ เออ ปุ๊บ กลายเป็นของเราเลย เออ ทีนี้เรา เบิ้ลสิบสองไปลูก ช่วยกันทำมาหากินหน่อย ปุ๊บ เราก็ขังนางไปเลย ขังหน่อยลูก เออ มันไม่มียกเว้นอะไรใช่ไหม เออ ทีนี้ไม่รอดแล้วล่ะ เอา จะทำยังไงเดท อืม เป็นยังไงล่ะ แต่นี้เราได้เจอกับเดทในเวอร์ชั่นตำนานเป็นตัวแจกนะ แต่จี้เขาก็คือเต็มเหมือนกันทุกคน อ่า จะว่ายังไงดี เบิ้ลสิบสองก่อนเหมือนเดิมนะ หาโล่ให้ได้ก่อน อ่า ได้โล่แล้วทีนี้ เราก็อย่ากดผิดก็แล้วกัน ทีนี้ปุ๊บ ไม่ใช่อย่ากดผิดคืออย่าลืมประมาณนั้น เออ ทีนี้กดปุ๊บ เราก็ได้โล่มาหนึ่งขั้น โอ้ทาสีเราเฉยเลยใจร้ายมากตัวนี้ คนสอง ออกสามสวยมาแล้วทุกคน จัดตรงนี้ไป มันวาร์ปไหม มันไม่วาร์ปนะ คือข้อเสียของครัวมีอย่างเดียวนะ คือไม่มีโล่ทุกคน โล่มันกาก มันไม่มีกลับหลังใช่ไหม อ๋อ ดีสิแบบนี้ ดีดีดี มัน มันกะจะเล่นแบบ เล่นวิกใส่เราอะทุกคน ผมรู้นะ มันน่าจะวางแผนเอาไว้อย่างนั้น ยังไง รับการ์ดส่วนลดเหรอ โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะด้วย อย่าบอกว่าลด ต้องบอกว่ารับการ์ดไม่จ่ายอย่างนี้ดีกว่า เพราะมันไม่จ่ายเลย ไม่ใช่ลดให้เราเลยนะ โอ้ ดูนะ ดูนะ ขังนะ แบบนี้ก็สวยนะสิ เรียกมาสักหน่อย ไม่เรียกไม่เป็นไร เราเบิ้ลเกินแล้วใช่ไหมเนี่ย เก้า ไม่ออก ขังไปหนึ่งสเต็ป ขังหน่อย โอเค น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ ถ้ารอดก็คือปาฏิหาริย์จริงๆ ไม่มีอะไรช่วยชีวิตเองแล้ว มาดิมา ถือว่าตานี้ผมไต่ลีกไปสูงขึ้นนะทุกคน เจอจนได้ทุกคน ตัวที่ผมไม่อยากเจอเลย เพราะว่าเราไม่มีการวิกอะไรเลยนะ คือเจอไอ้ตัวเนี้ย พยายามอย่าสร้างเมืองทุกคน เดี๋ยวมันเอา เดี๋ยวมันไปใส่มันทาสีเรานะ พยายามอย่าสร้างเมือง เราไม่ต้องสร้าง เบิ้ลสอง ออกสีไม่เป็นไร มาดูว่าถ้าเกิดเราไม่สร้างเมือง มันจะสามารถจบเมืองเองได้ไหมนะ แต่บอกเลยเราไม่มีอะไรแบบ ไม่มีอะไรกันวิกเลยอะ นางมีโอกาสจะวันเทิร์นเราสูงนะ เรามีการวิกไหมเนี่ย อ่า เรามีการวิกอยู่ตรงนี้นะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูว่าจะออกไหม ไปหน่อยลูก มันมีโล่นะ ที่จริงมันออกอยู่ แต่มันมีโล่ อ่า เออ ออกอยู่นะ ทุกคน ถึงว่าไม่ออก โอ้ย ดีนะที่มีการวิกช่วยชีวิตไว้เนี่ย เบิ้ลสิบสองให้ได้ลูก ออกหน่อย เบิ้ลสอง เบิ้ลสอง ออกเบิ้ลสี่ทำ แปะอะไร เรามาตรงนี้ก่อนนะ มันมียิงระเบิดไหมตัวเนี้ย ทีนี้เรามีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องไปทุกคน ทอยเก้าให้ได้ เก้า ไปให้เมืองมันล็อกนะ แต่ก็มันจะได้ทำอะไรเราไม่ได้ ล็อก โอเค ฮันเตอร์พริวก็ฮันเตอร์พริวเถอะ เห็นไหมทุกคน ตำนานกับคอสตูม ตอนนี้มีโอกาสสูงนะที่เราจะแพ้เพราะว่านางเป็นโคขาวทุกคน นางจัดเต็มมาเลยนะ คือแบบเติมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ โคขาว ที่จริงมันเท่นะ โคขาวเนี่ย แต่เราว่าโคสีดำเราก็โหดไม่ต่างกันหรอก มันอันนี้แค่ อันนี้เอง มันไม่เป็นผลกับเราเพราะว่าเราไม่วาร์ปอยู่แล้ว มันไม่ใช่เดทที่จะวาร์ปไม่ได้ ของเขามีอะไรบ้าง มีราชาที่ถูกในประเทศ โล่ซูเปอร์ของโครนะ เป็นเวอร์ชันลิงก์ที่เราต้องซื้อนะ แล้วก็เป็นดาร์กหัวสวินไทเทเนียม มีกระต่ายไบเกอร์สีดำเหมือนเราเลย แล้วก็สุดท้ายเป็นเกาะลอยฟ้ากักขังนะ อ่า นางได้โล่ทุกคน นางจะวีคนะ อันนี้ อันนี้แผนสูง อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ เออ นางจะวิก นางจะวิก สูงหน้า บุญสิบสองไปลูก ออกสิบไม่เป็นไร กระต่ายช่วยชีวิตหน่อย เออ อ่า ขังตรงนี้ เพิ่นสองไป โอเค ตานี้ก็ถือว่าดีอยู่นะ เอามือคูณไปเลย ปุ๊บ ขัง เราให้เมืองคูณแพงไปอีกนะ แล้วเราก็จะไปเก้าทุกคน เออไม่ใช่สิบเอ็ด อืม ออกเก้าจริงๆด้วย เราก็จะทอยสิบเอ็ดนะ แต่มันไม่ได้ กระต่ายมันจะช่วยมันไหม กระต่ายไม่ช่วยมันทุกคน อ่า จบเฮ สมหน้า แต่นี้เราได้เจอกับครูนะ เป็นเวอร์ชั่นแจกเหมือนเดิมทุกคน ตอนนี้เขามีหมวกระเบิดนะ มีบอดี้การ์ดโล่ไวกิ้ง มีรองเท้าติดปิดครู แล้วก็สุดท้ายเป็นฟองสบู่นางฟ้าเด็กม.ปลาย อ่า skill ของนางก็โหดนะเนี่ย มันซื้อมานะทุกคน สองพัน เพชร ที่จริงผมก็ซื้อมาเหมือนกัน ผมนึกว่ามันจะถาวร แต่สุดท้ายมันเป็นชั่วคราวเฉยๆนะ อย่าได้สร้างนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นางตัวดี เราจะต้องไปขวางก่อนนะทุกคน เราต้องเบิ้ลสิบสองให้ได้ กระต่าย โอเค กระต่ายช่วยชีวิตไว้นะ มานี่เดี๋ยวนี้ ขังหน่อย ยังไง อืม อีกไหมล่ะ อย่าลีลาเร็วๆ โอเคนะ เบิ้ลสิบสองไปอีกลูก ออกสิบเหรอ โอเค อีกาออกแน่ทีนี้ จบ กระต่ายมันไม่มีจบ เหลืออีกตาเดียวทุกคน อืม ถ้าเราชนะได้เราจบเลยนะ เจอเดททุกคนอันตรายมาก เดทนี่คือแบบเราได้เล่นก่อนด้วยนะ คือผมอยากจะชนะแบบสวยๆ ไม่ใช่อะไร คือยังไม่ได้แพ้สักตาเลยนะ ขอให้ได้โล่เถอะ ไม่ได้โล่ไปลองอีกรอบหนึ่งสิ เบิ้ลสอง ออกเบิ้ลสี่เฉย ไม่เอา สิบ เราก็อยู่ตรงนี้นะ โล่หน่อยลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ อยู่ตรงนี้ก็ได้ อย่าวาร์ป มันวาร์ปไหมเนี่ย มันไม่ได้วาร์ปนะ โอ้ยแบบนี้ก็สวยสิ ขังหน่อยลูก ขังขัง โอ้โห สุดยอดขังไปเลย ขังแบบนี้ใช้การ์ดก็คือไม่มีประโยชน์นะ โอ้โห ประมาทเกินไป โอ้ย น่าสงสารมากเลยทุกคน ชนะแบบฟุกมาก ตาสุดท้ายคือบอกเลย ชนะเก้าตาไปอย่างสวยงามนะ คือแบบคลิปแรกบอกเลยว่าคือมันอะไรนะ เดทมันพาเราถึงตาที่เก้าไม่ได้ แต่ดูโครตานี้สิ ต้องใช้เซตนี้เท่านั้นนะทุกคน ดูคือแบบไม่แพ้สักตาเลยอ่ะ อย่างเท่ไปเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดติดตามนะ บ๊ายบายไปละ